สวัสดีครับผม สวัสดีครับวันนี้เราก็ มาทำคลิปนะครับเป็นคลิปที่สองที่สามนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวชมนะครับ สวนทุเรียน ภูเขาไฟนะครับสายพันธุ์คือภูเขาไฟศรีสะเกษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวนกิตติพงษ์นะครับผม สำหรับสวนนี้นะครับก็เป็นสวนที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านเรานะครับอยู่บ้านโนนเจริญ ตำบลซำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับห่างจากอำเภอแค่สามกิโลนะครับ เราครับเราก็จะมาดูต้นทุเรียนกันนะครับนี่ครับต้นทุเรียนครับผม นี่คือต้นทุเรียน สดๆเลยนะครับ ลูกโตๆเลยนะครับดูครับดูต้นทุเรียนกันนะครับผม สุดยอดครับสวนกิตติพงษ์นะครับผม จะเริ่มมีหลายต้นนะครับต้นทุเรียน สวนนี้มีประมาณกี่ต้นครับน้ำมนต์
ไอ้ที่เป็นลูกก็ประมาณหกสิบ
สวนนี้มีประมาณหกสิบสิบ
ตัวที่เป็นลูกนะ
ตัวที่เป็นลูกนะครับมีประมาณหกสิบต้นนะครับ ระยะเวลาในการปลูกกี่ปีครับ
ตัวตัวนั้นตัวดูห้าปี
ต้นนี้ห้าปีนะครับนี่ครับ
ชุดนี้ห้าปีหมดที่ว่าเป็นลูกห้า
ชุดนี้ห้าปีครับผมที่เป็นลูกนะครับห้าปีนะครับ อันนี้ก็ห้าปีนะครับผม นี่ครับ ห้าปีนะครับทุเรียนภูเขาไฟของแท้นะครับ นี่ครับชุดนี้นะครับทั้งหมดห้าปีนะครับ
ชุดนี้สี่ปี
อันนี้สี่ปีครับก็จะมี ต้นนี้สี่ปีนะครับต้นนี้สี่ปียังไม่เป็นลูกนะครับ ต้นนี้สี่ปีนะครับยังไม่เป็นลูกนะครับ ต้นนี้ก็จะประมาณห้าปีนะครับต้นนี้ก็ลูกหนึ่งก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามลูกนะครับต้นนี้นะครับ สิบสามลูก ครับ สามต้นนี้ก็ห้าปีนะครับดูครับดูลูกครับ นี่ครับ
ต้นนี้สี่ต้นนี้สี่ปี
ต้นนี้ก็สี่ปีนะครับลูกก็ออกแล้วนะครับสี่ปีนะครับ ส่วนนี้น่าจะมีประมาณเกือบร้อยต้นนะครับแต่ว่าที่ออกลูกจริงก็ประมาณหกสิบต้นนะครับ มาดูครับมาดูอันนี้ครับ หนึ่งสองสามอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับก็ถือว่าออกเยอะพอสมควรนะครับ นี่ก็ถือว่าเยอะพอสมควร ดูครับ นี่ก็ออกเยอะครับ นี่คือ ทุเรียนภูเขาไฟของแท้นะครับสายพันธุ์คือ ภูเขาไฟของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสวนกิตติพงษ์นะครับ นี่ก็ต้นนี้ก็จะประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสิบสี่ สิบห้าลูกนะครับต้นนี้นะครับ นี่ก็ยังถือว่ายังไม่ถือว่าโตเต็มที่นะครับผม ยังต้องรอโตอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีนะครับเดินมาดูเรื่อยๆครับ พื้นที่สวนตรงนี้ก็ประมาณที่กี่ไร่ครับน้ำมนต์
ตัวนี้สิบไร่
ที่ทั้งหมดสิบไร่นะครับ
แต่ปลูกยังไม่เต็ม
แต่ปลูกยังไม่เต็มหมดนะครับแต่ว่าที่ที่วางแผนไว้ก็คือสิบไร่นะครับ นี่ครับ นี่ครับจะจะนะครับผมทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ทุเรียนพันธุ์ดีของศรีสะเกษเรานะครับทุเรียนภูเขาไฟของแท้
แปลงนี่มันจะแปลงแปลงทดลอง
ครับอันนี้ถือว่าเป็นแปลงทดลองนะครับ
ทดลองดิ
แปลงทดลองดิน
อยู่ใส่กับปลูกได้หมดอยู่ที่ระบบ
อยู่ที่ไหนก็ปลูกได้หมดนะครับน้ำมนต์บอกมาแล้วว่า อยู่แค่ระบบการจัดการน้ำแค่นั้นเองนะครับ
มังคุดมังคุด
อันนี้ก็เป็นต้นมังคุดนะครับเนี่ย
ลูกเยอะลูกเยอะลูกดกสวย
มังคุดครับลูกดกมากๆครับนี่ครับ อันนี้เป็นต้นมังคุดนะครับลูกก็ถือว่าดกมากๆนะครับ ต้นมังคุดนะครับผม ต้นมังคุดครับแล้วก็จะมี มังคุด ครับต้นทุเรียนนะครับเยอะนะครับ ต้นมังคุดกี่ปีครับน้ำมนต์ต้นนี้
มังคุดห้าปี
มังคุดก็ห้าปีเหมือนกันนะครับ
แล้วก็เป็นลูกทุกๆต้นเป็นลูก
เป็นลูกแทบทุกต้นนะครับต้นมังคุดนะครับ
ห้าปี
ต้นมังคุด ดูสภาพ
โอ้
สวนนะครับ ต้นมังคุดอันนี้มังคุดทุกต้นครับมีลูกหมดนะครับ อันนี้อะไรครับ
เงาะเงาะต้น
เงาะ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นเงาะฝั่ง
เงาะก็มีนะครับเนี่ยเนี่ยเงาะครับต้นเงาะก็มีนะครับเนี่ย เงาะอันนี้ กี่ปีครับต้นนี้
ต้นนี้ห้าปี
เงาะต้นนี้ก็ห้าปีนะครับดูครับ
ดูดกดกมาก
ดกมากๆนะครับเงาะครับเนี่ยนี่ครับกำลัง กำลังเป็นลูกครับเขาเรียกว่ากำลังเป็นลูกนะครับ
ดกแห้ง
เงาะก็ดกมากๆนะครับดูครับผม เงาะกำลังดกมากๆนะครับ นี่ครับเงาะครับ เงาะเงาะ เงาะป่า อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับกำลังหนึ่งสองสามสี่ครับต้น
ต้นนี้สี่ปี
อันนี้สี่ปีนะครับ ตามจริงเยอะกว่านี้นะครับเมื่อสามสัปดาห์ที่แล้วเปิดเกิดพายุลมนะครับ ก็หล่นไปหลายลูกนะครับต้นนี้นะครับ
นี่ต้นนี้พร้อมเก็บ
ต้นนี้พร้อม
ประมาณกลางเดือน
พร้อมเก็บประมาณกลางเดือนนะครับเนี่ยครับดูลูกใหญ่ครับ
เปลือกบางเปลือกบางมาก
เปลือกบางมากๆนะครับทุเรียนภูเขาไฟของแท้นะครับ ดูครับข้างบนครับพร้อมเก็บนะครับเนี่ย
อีก
ประมาณกลางเดือนพฤษภาคมน่าจะเก็บได้นะครับผม
กลางเดือน
อันนี้เป็นแปลงสวนทดลองนะครับของน้ำมนต์นะครับสวนกิตติพงศ์นะครับ สำหรับราคาทุเรียนภูเขาไฟปีนี้เป็นไงครับน้ำมนต์ราคาส่วนใหญ่จะเริ่มสตาร์ทที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณ สูงสุดไม่เกินร้อยห้าสิบ
สูงสุดไม่เกินร้อยห้าสิบนะครับสวนทุเรียนภูเขาไฟปีนี้น้ำมนต์การันตีมานะครับเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นน่าจะอยู่ที่ร้อยห้าสิบนะครับ
สูงสุดไม่
อันนี้ก็จะเป็นเงาะเหมือนกันนะครับเนี่ยครับเงาะเยอะครับ
เงาะ มาโรงเรียน
เงาะเยอะมากๆนี่ครับเงาะ อันนี้ก็ ใหญ่พอสมควรนะครับต้นนี้ครับเนี่ยครับมาดูครับ สุดยอดครับนี่ครับ ใหญ่มากๆครับนี่ครับทุเรียนภูเขาไฟของแท้นะครับ เปลือกบางไหมครับน้ำมนต์เนี่ย
เปลือกบางเปลือกบางมากเลย
เปลือกบางมากๆครับภูเขาไฟของแท้นะครับ
เปลือกบางเปลือกติดเนื้อเลย ผม
อันนี้พิกัดนะครับพิกัดคือบ้านโนนเจริญตำบลซำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ห่างจากตัวเมืองแค่สามกิโลนะครับปลูกในปลูกในเมืองเลยครับพูดง่ายว่าปลูกในเมืองเลยครับนี่ครับ นี่ครับลูกกำลังสวยงามครับ เนี่ยพร้อมเก็บนะครับนี่ก็น่าจะประมาณกลางเดือนครับ ชิมได้ครับลูกนี้ก็น่าจะประมาณอยู่ที่สามโลสี่โลนะครับ
โตเต็มที่ก็ประมาณสามโลครึ่งลุง
โตเต็มที่ก็สามโลครึ่งครับผม
ครึ่งกำลังพอดี
สุดยอดครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง
นี่ก็ประมาณ ประมาณกลางเดือนเหมือนกันชุดนี้
อันนี้ก็กลางเดือนครับชุดนี้ครับ ดูครับชุดนี้ครับใหญ่มากๆครับชุดนี้ ใหญ่มากๆนะครับชุดนี้นะครับ
มาศึกษาไปปลูกได้เลย
มาศึกสำหรับการศึกษาข้อมูลนะครับเราไม่ห่วงนะครับ
ชมฟรี
ชมฟรีครับมาชมฟรีแวะชมฟรีได้นะครับผม
ศึกษาได้ไปปลูก
ครับศึกษาได้นะครับเข้าชมฟรีได้นะครับดูครับแต่ละลูกครับข้างบนครับ ใหญ่มากๆนะครับใหญ่มากๆครับผม มีแต่ลูกถือว่าใหญ่ๆนะครับ
หาขวดหาไม่เจอ
อันนี้ก็อีกอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับดูครับดูครับ สวยงามครับแต่ละลูกครับ ทุเรียนภูเขาไฟของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม สายพันธุ์ก็คือมาจาก คือน้ำมนต์แกจะมีสวนทุเรียนอยู่กันอยู่ไหนครับน้ำมนต์อยู่
กันทะลักกันทะลัก
อยู่กันทะลักกี่สวนครับ
สวนหนึ่ง
อยู่กันทะลักหนึ่งสวนนะครับแล้วแกก็เอาสายพันธุ์มานะครับ มาทำการขยายมาทำการ เอามาเอามาอะไรครับน้ำมนต์เอามาตอน
มาทาบกิ่ง
เอามาทาบกิ่งนะครับ ทาบกิ่งทาบยอดแล้วก็เอามาปลูกได้นะครับผม นี่ครับใหญ่มากๆนะครับ นี่ครับใหญ่มากๆนะครับ ประมาณกลางเดือนนะครับต้นนี้นะครับ ประมาณกลางเดือนนะครับน่าจะได้ชิมนะครับ นี่ครับลูกหล่นนะครับหล่นหลายหลายลูกนะครับนี่ครับ นี่ครับหล่นไปหลายลูกนะครับช่วงที่ว่าพายุลมมาช่วงหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีต้นมะยงชิดต้นละมุด ไอ้ต้นมังคุดมีต้นเงาะมีเงาะก็มีนะครับมีทุกอย่างนะครับ ส่วนนี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากเข้ามาชมมาเที่ยวนะครับสวนกิตติพงศ์นะครับ ก็เข้ามาชมฟรีได้เลยนะครับผม เพราะว่าเจ้าของสวนก็อยู่ทุกวันนะครับผมนี่ครับ ต้นเล็กๆมีหมดนะครับผมมีเกือบทุกต้นครับ สุดยอดครับ ภูเขาไฟของแท้นะครับผม สุดยอดครับนี่ครับต้นเล็กๆมีหมดนะครับออกเกือบทุกต้นครับผม ระบบการจัดการก็คือขอแค่ให้น้ำถึงก็พอนะครับนี่ครับ สวนทุเรียน สวนมังคุดสวน เงาะ นี่ครับ ต้นนี้ก็เยอะนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกว่าลูกนะครับ ดูครับผม นี่ครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับผม ต้นนี้ก็ ต้นก็มองก็ดูว่าไม่สูงนะครับประมาณ สามเมตรครึ่งสี่เมตรนี่นะครับแต่ก็ลูกก็ออกแล้วนะครับนี่ครับ ดูนะครับออกเกือบทุกต้นนะครับผม สุดยอดครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับก็เข้ามารับชมมาเที่ยวสวนได้นะครับผม ช่วงกลางเดือนนะครับน่าจะได้ชิมลิ้มรสนะครับ น่าจะได้ชิมแล้วก็ลิ้มรสอีกหลายต้นนะครับผมเริ่มจะใหญ่แล้วนะครับ ต้นนี้ก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับนี่ครับดูครับ
เก้ากว่า
ต้นนี้ยี่สิบกว่าลูกนะครับต้นนี้ แล้วลูกเล็กๆนี่มันจะใหญ่อีกได้ประมาณกี่กิโลครับน้ำมนต์
ตอนนี้ก็ประมาณทายเต็มที่ก็สามโลกว่าสามโลครึ่ง
น้ำมนต์บอกใหญ่เต็มที่ก็ได้อยู่ที่สามโลครึ่งนะครับ
สามโลครึ่ง
สามโลครึ่งสำหรับราคาปีนี้ก็น้ำมนต์บอกว่าน่าจะอยู่ที่ร้อยห้าสิบนะครับ
สูงสุด
สูงสุดนะครับสำหรับทุเรียนภูเขาไฟปีนี้นะครับราคานะครับผม ก็คือรับประกันคุณภาพครับภูเขาไฟร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสวนนี้นะครับ สุดยอดนะครับผม
มีร่องกล่อง
นี่ก็มีลองกองก็มีนะครับเนี่ยเนี่ยกำลังจะออกลูกนะครับ
กำลังออกดอก
กำลังออกดอกนะครับลองกองครับนี่ครับดอกลองกองครับนี่ดูครับ นี่ครับลองกองครับผม สุดยอดนะครับต้นนี้ก็เยอะครับนี่ก็ยี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสาม สี่สิบเอ็ดสิบสองนี่ยี่สิบสองลูกนะครับต้นนี้ครับ สุดยอดนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวขอฝากฝากน้ำมนต์ครับว่าพูดอะไรถึงคนที่อยากจะมาเที่ยวสวนนะครับนี่ครับเจ้าของสวนครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
มาเที่ยวได้ชมฟรีนะครับมาเบิ่งครับการปลูกการหยังครับจะศึกษามาศึกษาปลูกได้ครับเพราะว่า บ่หวงวิชาครับ
ไม่หวงวิชานะครับน้ำมนต์บอกแล้ว
คือดินบ้านเฮาปลูกได้หมดครับอยู่ที่ระบบน้ำแค่นั้นครับระบบน้ำขอให้ระบบน้ำใช้ให้ได้ให้เป็นแค่นั้นครับ
อยู่ที่ระบบน้ำ ครับผม
คือไปปลูกปลูกที่ไหนก็ปลูกได้หมดครับ
ครับผม
ดินทุกที่ปลูกได้ทุกที่
ดุนทิกที่ปลูกได้หมดครับไม่ได้เกี่ยว
อย่าเชื่อว่าครับปลูกบ่ได้ครับคือยางเฮาล่ะครับแต่กี่ปลูกได้อยู่แต่บ้านเขามันมาปลูกบ้านเฮาก็ปลูกได้เหมือนกันครับ
แต่ อ๋อ ครับผม
ทุกต้นต้นไม้ต้นใดมันปลูกต้นไม้เป็นอยู่ที่หมองใดก็คือว่าถือว่าปลูกได้ครับ
ครับผมโอเคครับ
ครับ ถือว่าปลูกได้
ครับนี่ครับก็คือเกร็ดความรู้ครับจากน้ำมนต์นะครับคือสวนกิติพงศ์นะครับ ก็คือสามารถปลูกได้ทุกที่ทุกจุดนะครับสำหรับทุเรียนนะครับผม ตรงไหนมีดินเราก็ดูแลแค่เรื่องระบบน้ำนะครับ น้ำมนต์บอกเลยว่าเข้ามาชมสวนแล้วก็ ให้คำปรึกษาฟรีนะครับผม
เอาข้อมูลไปปลูก
เอาข้อมูลไปปลูกแล้วก็มีสวนมีกิ่งให้ด้วยใช่ไหมครับน้ำมนต์
มีมีกิ่งให้ด้วย
มีกิ่งให้ด้วยครับกิ่งประมาณเท่าไหร่ครับต้นละเท่าไหร่
เราต้องเอาแบบกิ่งกระโดงเลยสามร้อยต้นละสามร้อยมาดูตัวนี้มาดู
กิ่งกระโดงใช่ไหมครับ สามร้อยครับตรงไหนครับ
มีกิ่ง มันจะได้แข็งแกร่ง
อืม
คือเราต้องอยู่นี่ไม่เอากิ่งกระโดงอย่างเดียวเลย
กิ่งกระโดงให้อย่างเดียวเลยนะครับเนี่ยครับ
ครับไม่มีกิ่งข้าง
ไม่มีกิ่งข้างดูครับนี่ครับ
นั่นน่ะ
ตรงไหนครับ
กำลังกำลังลงได้ได้ไม่กี่วันนะ
อืมต้นนี้กำลังลงใช่ไหมครับ
อ่านั่นแหละนั่น กิ่งกระโดง
นี่ครับอันนี้เรียกว่ากิ่งกระโดงนะครับนี่ครับ
มันจะมันจะมันจะขึ้นทุกมุมทุกจุดทุกข้าง
นี่ครับเขาเรียกว่ากิ่งกระโดงนะครับ ต้นละ
ขึ้น
นี่ครับกิ่งกระโดงนะครับนี่ครับ ต้นละสามร้อยบาทนะครับเนี่ย ต้นละสามร้อยบาทก็คือจะมีกิ่งให้ทุกจุดทุกมุมเลยนะครับเนี่ยครับ
มันจะขึ้นเหมือนต้นคริสต์มาส
มันมันจะขึ้นเหมือนต้นคริสต์มาสเหมือนเหมือนน้ำมนต์บอกนะครับ
มันจะขึ้นทุกข้างทุกมุมเลย
มันจะขึ้นทุกข้างทุกมุมนะครับ ใครที่สนใจติดต่อหรือว่าอยากปลูกอยากเข้ามาชมมาดูสวนได้นะครับ พิกัดคือบ้าน โนนเจริญตำบลซำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หรือว่าใครอยากเข้ามาก็ยังไม่รู้เส้นทางก็ติดต่อมาหาผมได้นะครับ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวมาชมสวนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวช่วงประมาณกลางเดือนนะครับผมก็จะพามาชมใหม่นะครับช่วงที่ว่า จะเริ่มตัดนะครับจะเริ่มตัดแล้วก็มาดู ผลิตภัณฑ์นะครับของน้ำมนต์นะครับว่าจะเป็นยังไงครับผม วันนี้ผมขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้า มารับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง บั้งไฟอีสานพาชวพาจวดนะครับ ก้องคาสโนวานะครับรับประกันคุณภาพครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับขอบคุณครับ